ขั้นตอนการเช็คชื่อในส่วนของรายวิชาที่คุณครูสอนนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ โดยใช้ username กับ password ของคุณครูนะครับ ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ หลังจากนั้นครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ จะมีขีดสามขีดอยู่บริเวณฝั่งขวามือนะครับ คลิกที่ขีดสามขีดนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ เมนูก็จะคลี่ออกมานะครับ ถ้าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ก็จะแสดงเมนูให้คุณครูเห็นเลยนะครับ ขั้นตอนการเช็คชื่อในระบบครับ ไปที่เมนูจัดการชั้นเรียนนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ เลือกเมนูวิชาที่สอนนะครับ หลังจากเลือกเมนูวิชาที่สอนแล้วนะครับ จะแสดงรายวิชาที่คุณครูสอนในวันปัจจุบันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ก็จะแสดงรายวิชาเฉพาะวันจันทร์นะครับ ฝั่งขวามือนะครับ จะมีเมนูเช็คชื่อนะครับ เช็คชื่อฝั่งขวามือนะครับ ส่วนในวันอื่นๆครับ ที่ไม่ใช่วันที่คุณครูเช็คชื่อนะครับ จะแสดงข้อความว่าไม่ใช่วันปัจจุบันนะครับ รายวิชาต่างๆจะปรากฏในส่วนของเมนูของคุณครูก็ต่อเมื่อหัวหน้าห้องนะครับ ได้ลงทะเบียนรายวิชาแต่ละวิชาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่มีรายวิชาปรากฏในโปรไฟล์ของคุณครูนะครับ ให้สอบถามที่หัวหน้าห้องนะครับ หัวหน้าห้องหรือคุณครูประจำชั้นนะครับ เพื่อให้ลงรายละเอียดคาบเรียนแต่ละคาบเรียนของแต่ละห้องนะครับ เพื่อที่จะมีข้อมูลในการเช็คชื่อนักเรียนครับ ขั้นตอนการเช็คชื่อครับ คลิกที่เมนูเช็คชื่อฝั่งขวามือนะครับ จะปรากฏรายชื่อนักเรียนนะครับ และฝั่งสถานะครับฝั่งขวามือนะครับ แสดงสถานะการบันทึกการเช็คชื่อนะครับ ถ้าเช็คชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ จะแสดงสถานะบันทึกแล้วนะครับนะถ้าบันทึกแล้วนะครับ คุณครูสามารถบันทึกข้อมูลทั้งหมดได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างข้อมูลที่ยังไม่บันทึกนะครับ ผมตกลงไปก่อนนะครับ ไปที่เมนูจัดการชั้นเรียนนะครับ จัดการชั้นเรียนนะครับ เลือกรายวิชาที่สอนนะครับ และเลือกเช็คชื่อฝั่งขวามือครับ ยกตัวอย่างครับ ในวันจันทร์คาบที่สี่นะครับ คลิกเมนูเช็คชื่อนะครับ ฝั่งขวามือ เมื่อเช็คเมนูเช็คชื่อฝั่งขวามือนะครับ จะแสดงรายชื่อนักเรียนนะครับ สถานะยังไม่ได้บันทึกนะครับ สถานะยังไม่ได้บันทึก ในกรณีที่คุณครูยังไม่เช็คชื่อนักเรียนนะครับ หรือยังไม่บันทึกนะครับ ถ้านักเรียนนะครับ คนใดคนหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เลขที่ สามสิบ นะครับ สามสิบ นะครับ ลานะครับ นักเรียนคุณครูสามารถคลิกนะครับ แล้วเลือกนะครับ เลือกลานะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นคลิกบันทึกข้อมูลทั้งหมดนะครับ อยู่ข้างล่างครับ บันทึกข้อมูลทั้งหมดอยู่ข้างล่างนะครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว คลิกตกลงครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบจะรีเฟรชตัวเองนะครับ จะเปลี่ยนสถานะเป็นบันทึกแล้วนะครับ จะเปลี่ยนสถานะเป็นบันทึกแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ คุณครูสามารถไปเช็คที่เมนูจัดการชั้นเรียนนะครับ วิชาที่สอนนะครับ วิชาที่สอนนะครับ และเลือกนะครับ เลือกเมนูฝั่งเวลาเรียนนะครับ ฝั่งเวลาเรียนนะครับ คลิกที่รูปนะครับ คลิกที่รูป จะแสดงสถานะการเช็คชื่อของคุณครูนะครับ มีชื่อมีห้องนะครับ และก็สถานะการมาของนักเรียนนะครับ ในวันต่างๆนะครับ คลิกเพื่อหลบข้อมูลนะครับ หรือย่อข้อมูลเข้าไปนะครับ เมื่อคุณครูเช็คชื่อในวันต่างๆนะครับ ในสัปดาห์ต่างๆนะครับ ก็จะแสดงรายละเอียดแต่ละวันนะครับ ต่อจากวันที่แสดงปัจจุบันนะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือขั้นตอนการเช็คชื่อในระบบนะครับ